สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมเอาสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็วันที่ สามสิบ นะครับผมพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผมวันนี้นะครับผมพามาชวน อ่าพามาชมสวนนะครับผมอินทผลัม แห่งแรกของอำเภอขามสะแกแสงนะครับผมอยู่ที่บ้านผมเองเลยนะครับผม อินทผลัมที่ได้ผลได้ผลผลิตแล้วจริงๆนะครับผม สามปีนะต้นขนาดนี้แล้วก็เป็นลูกเก็บผลผลิตแล้วนะครับผมวันนี้นะผมไม่ได้ผ่านมานะครับผมแกเป็นลูกค้านะครับผมลูกค้าที่ติดตั้งโซล่าเซลล์กับทีมงานหน้าโซล่าเซลล์ สามปีแล้วนะครับผมวันนี้มาถามประโยชน์หน่อยนะครับผมว่าคุ้มไม่คุ้มกับการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับผมแล้วเสียนะครับผมเสียง่ายไหมนะครับผมแล้วเสียเขาเปลี่ยนให้จริงหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็นะครับผมพามาชมนี่แหละครับผม โซล่าเซลล์ที่เห็นอยู่หน้าท่านเนี่ยผมติดตั้งมาสามปีแล้วนะครับผมสามปีแล้วที่ท่านใช้โซล่าเซลล์อยู่ตรงนี้ในสวนนี้นะเมื่อก่อนท่านใช้เป็นปั๊มโซล่าปั๊มไฟฟ้านะครับผมใช้เครื่องปั่นไฟปรากฏว่าหมดเยอะนะครับผมหันมาใช้โซล่าเซลล์พลังงานทดแทนแบบนี้นะครับผมชุดนี้ผมก็ติดตั้งมาสามปีเป็นปั๊มหนึ่งแรงสี่แผงนะครับผมยี่ห้อโจไดนะครับผม เสียมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมทีมงานเราเปลี่ยนให้แล้วหนึ่งครั้งเปลี่ยนจริงนะครับผมเสียเปลี่ยนจริงนะครับผมดูแลลูกค้าจริงนะครับผมกี่ปีก็ช่างนะครับผม อันนี้ก็เป็นแผ่นโมโนนะครับผมเห็นอยู่เห็นอยู่ข้างบนนะครับแผ่นโมโนนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นแผ่นโมโนมุลเลอร์นะครับผมของเยอรมันนะครับผมปั๊มเนี่ยเป็นยี่ห้อโจไดหนึ่งแรงนะครับผม อ่ะข้างหน้านี่ก็เป็นหน้าตากล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำยี่ห้อโจไดนะครับผม ถ้าใครมีรุ่นนี้ไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับผมมันเป็นรุ่นเก่านะครับผม ตรงนี้แกก็ทำเกษตรผสมผสานนะปลูกอินทผลัมแบบนั้นนะหลายต้นเลยนะครับผมปลูกพืชเกษตรผสมผสานเยอะนะครับผมเจ้าของสวนก็รูปหล่อด้วยเดินอยู่ตรงนู้นนะครับผมโชคเรืองรามนะครับผมตรงนี้ใครอยากมาชมสวนอินทผลัมที่เป็นผลผลิตแล้วอยู่อำเภอขามสะแกแสงเนี่ยมาได้นะครับผม อันนี้ก็พาเดินชมในสวนหน่อยสวยเลยนะครับผมก็จะปลูกสองข้างทางแบบนี้นะครับผมใช้โซล่าเซลล์ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อหยดน้ำต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในสวนนะครับก็จะหยดน้ำทั้งวันนะครับผม หยดน้ำตลอดนะครับผมไม่มีหยุดไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าแดดจะออกนะหยดได้หมดเพราะว่าเราเสียค่าไฟทีเดียวคือเราเสียแล้วทีเดียวตั้งแต่สามปีก่อนนะหลังจากนั้นเราไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมผลผลิตแกถึงได้ออกมาสวยขนาดนี้ต้นไม้ทุกต้นแกน้ำในบ่อแกนี่เต็มไปหมดนะครับผม อันนี้ก็พาชมสวนหน่อยอินทผลัมนะเห็นห่ออยู่มันเป็นลูกแล้วนะอันนี้เก็บผลผลิตไปแล้วหนึ่งรุ่นนะครับผมอันนี้น่าจะเอารุ่นที่สองนะครับผม เดี๋ยวพา เพื่อนๆ เอฟ ซี นอนนะครับผมคนไหนอยากจะทำเกษตรผสมผสานดูก่อนนะครับผมนี่นี่ครับอินทผลัมอำเภอขามสะแกแสงโคราชเนี่ยพวงสวยมากดกมากนะครับผมตรงนี้ก็มีอยู่ห้าพวงหกพวงนะครับผมปลูกได้สามปีนะตอนที่ผมมาติดตั้งแผงโซล่าเซลล์แกเพิ่งลงปลูกใหม่ๆเลยนะครับผมแผงโซล่าเซลล์ได้สามปีต้นนี้ก็ได้สามปีเหมือนกันนะครับผมตรงนู้นนะครับผมนี่เป็นผลผลิตแล้วห่ออยู่ด้านนี้นะครับผมแกปลูกไว้ประมาณสักร้อยต้นนะครับผมสวยทุกต้นเลยนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องการจัดการน้ำนะครับผมแกจะเดินเป็นสาย พี อี นะครับผม ต้นไม้ทุกต้นคือจะเป็นน้ำหยดหมดเดินสาย พี อี นะครับผมใช้ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ใช้จากบ่อบาดาลดันเลยไม่ต้องผ่านบ่อนะครับผมเพราะว่าน้ำที่อำเภอขามสะแกแสงเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะครับผมน้ำจืดนะครับผมสามารถเอาไปดันได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเป็นเกลือเป็นตะกอนนะครับผม สามารถอัดได้เลยนะครับผมคุณภาพน้ำที่นี่ดีนะครับผมเอาน้ำบาดาลลดได้เลยงามด้วยสวยด้วยนะครับผมพืชพันธุ์ทุกต้นในสวนแกเนี่ย รู้สึกว่าสวยนะครับผม ประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงด้วยหลายๆอย่างนะครับปลูกพืชเกษตรผสมผสานเยอะนะครับผม โอ้อันนี้นะครับผมนี่นะครับผม แห่งแรกของอำเภอขามสะแกแสงนะครับผมอินทผลัมอยู่ที่นี่นะครับโชคเรืองรามนะครับผม
สามปีสามปีที่ใช้แผงมา
สามปี
ที่ใช้
สามปี
ที่ใช้แผงมา
ที่ใช้แผงมา
เออได้ผล
เกิดผลเลยเพราะว่าเราหยดน้ำทุกวันไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
ใช่
เป็นไงไอ้ต้นนี้ปลูกกี่ปีสามปีเหมือนกัน
สามปี
สามปียี่ห้ออะไรเนี่ยเขาเรียกพันธุ์อะไร
อันนี้ไอ ไอโคนสีแดง
คนในสีแดงสีแดงเนาะนี่เนาะ
อืมสีแดง
อันนี้กะว่าออกพวงนึงไหนไหนลูกๆนี่อันนี้สุกนะสุกยัง
ยังยังยัง
ยังเนาะ
ยังเริ่มจะแก่อยู่เลย
นี่ครับพวงสวยมากนะครับผมนี่อินทผลัมอันนี้ถ้าขายขายสักประมาณโลเท่าไหร่
นั้นสี่ร้อยมันขาย
สี่ร้อยพวงนึงนี่น่าจะเป็นสิบโลเนาะ
สิบโล
สิบโล ตรงนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสี่ยี่สิบสี่ สามสี่พันสบายสบาย
หมด
อันนี้ปลูกไว้ประมาณกี่ต้น
นะ
ปลูกไว้ประมาณกี่ต้น
เป็นร้อย
ร้อยต้น ปีนี้น่าจะได้ผลทุกต้นเนาะ
ก็ได้ตัวผู้นะมันก็มีตัวตัวผู้ตัวเมีย
มีตัวผู้ตัวเมียนะครับผมเอาเล่าเขาหน่อยใช้แผงโซล่าเซลล์คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มไหม
คุ้ม
เมื่อก่อนใช้ปั๊มไฟฟ้าเนาะ
โอ้เปลืองน้ำมันดิ
เปลืองน้ำมันเราไม่กล้าหยดน้ำของเราก็ไม่โตเนาะอันนี้เราของฟรีเรากล้าหยด
ยศมากกว่าหมดวันก็หมดหลายร้อยดิ
เนาะเดี๋ยวอันนี้โซล่าเซลล์ฟรีเลย
นี่เลย
สามปีแล้วนะติดตั้งกับผม
ว่าใส่โบหมดวัน
เปิดใส่บ่อลงบ่อเหลือจากเปิดใส่บ่อก็มาหยดน้ำตรงนี้ นะครับผมแล้วเสียเราเปลี่ยนให้จริงไหมเล่าเขาหน่อย
เปลี่ยนจริง
เปลี่ยนจริง
เสียไปแล้วครั้งหนึ่งก็เขาก็มาเปลี่ยนให้แล้ว
เปลี่ยนให้แล้วนะครับผมเสียเราเปลี่ยนจริงนะครับผมแพงไหมจากที่ติดตั้งกับผม แพงไหมเล่าเขาหน่อย
ไม่แพง
ไม่แพง
ถ้าเติมน้ำมันปนี้ก็หมดเป็นแสนแล้ว
เป็นแสนอันนี้ติดตั้งทีเดียวแถมยังมีคนดูแลให้อีก
อ่า
สองปีเต็มๆเสียเราก็เปลี่ยนตัวให้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ผมคนไหนอยากติดตั้งนะครับผมหรือก็อยากมาดูสวนบอกเขาหน่อยสวนอยู่ที่ไหน
บ้านคือม่วง
อำเภอขามสะแกแสง
ตำบลโนนเมืองอำเภอขามตะเกแสง
โคราชเบอร์โทรฝากบอกเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
โชคเรืองราม
โชคเรืองรามนะครับผมโชคเรืองรามพันไม้นะครับผมแกจะปลูกพืชเกษตรผสมผสานเนื้อที่ประมาณสิบไร่แกจะไม่ปลูกอ้อยเลยปลูกเฉพาะพืชผสมผสานที่ขายได้นะครับผม วิถียุคใหม่นะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นบ่อพักน้ำของแกนะเลี้ยงปลานะครับผม เหลือจากหยด อ่าน้ำเหลือจากหยดใส่ใส่ของปั๊บแกก็มาเปิดลงสระตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะตรงนี้แกจะปลูกโอ้หลายอย่างมากนะครับผมเนี่ยสวนแกสวยนะครับผมแล้วได้ผลนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี คนไหนอยากจะติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมให้ดูให้ดีนะครับผมที่ไหนก็มีขายนะมันขึ้นอยู่ที่การประกันซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้คนที่สั่งซื้อไปติดตั้งเองหรือมีช่างไปติดตั้งให้แล้วช่างทิ้งงานเยอะแยะนะครับผมเสียแล้วไม่มีที่เปลี่ยนไม่มีที่ซ่อมโทรมาสอบถามผมเยอะแยะนะครับผมอันดับแรกข้อแรกเลยให้คิดดูดีนะครับผมปั๊มน้ำยี่ห้ออะไรก็ดีถ้าซื้อจากอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมหนึ่งเสียผมเปลี่ยนให้สบายใจได้นะครับผมสองท่านซื้อไปใช้ได้แน่นอนนะเพราะว่าผมจะให้ความรู้กับท่านตรงเป๊ะนะครับผม บอกถูกเลยว่ามันจะไหลแบบไหนขึ้นมายังไงนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมอายุการงานของเราสิบห้าปีขึ้นไปนะครับผมเกี่ยวกับโซล่าเซลล์ส่วนปั๊มน้ำเสียเราเปลี่ยนตัวให้เลยนะแพงหน่อยอร่อยแน่นะครับผมสโลแกนผมก็คือไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์นะครับผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมผมซ่อมไม่เป็นสวัสดีครับผม